ลิเวอร์พูล อาร์บีไลป์ซิก สตอร์มกราซ ลิว เรอัลมาดริด แมนซิตี้ ลุยศึก UCL 6 คู่สุดมันในค่ำคืนนี้มาฟังเหตุผลกันดีกว่าครับลิเวอร์พูลพบเลเวอร์คูเซ่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเวลาตี 3นี่คือบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนนี้เมื่อทั้ง 2 ทีมที่มีฟอร์มโคตรจะแรงจะต้องมาเจอกันใน UCL 11 เกมท้ายที่ทั้งคู่ลงเตะไปไม่เคยปาชัยให้กับทีมได้เลย โดยส่วนตัวมองว่าเลเวอร์คูเซ่นนอกจากจะเป็นรองในเรื่องของฟอร์มการเล่นที่ชั่วโมงนี้ฝืดไปหน่อยแถมยังเสียเปรียบในเรื่องของเสียงเชียร์อีก และ 5 นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันเป็นทางลิเวอร์พูลที่คว้าชัยไปได้ทุกนัดแถมเล่นในบ้านหงแดงจอมคัมแบ็กแบบนี้เชียร์เจ้าบ้านหากฟอร์มดีมีสกอร์ห่างแน่นอนเซลติกพบ RB ไลป์ซิกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเวลาตี 3ในคู่นี้ถึงแม้ว่าจะมองเผินๆจะเห็นว่าเซลติกดูดีกว่าแต่อย่าลืมว่าเซลติกผลงานอยู่ในลีกสกอตแลนด์ในขณะที่ RB ไลป์ซิกอยู่ในเยอรมันแถมอยู่อันดับ 2 ในลีกเป็นรองแค่บาเยิร์นเท่านั้นแถม 5 นัดหลังทุกรายการของ RB ไลป์ซิกเก็บชัยไปได้ถึง 4 นัดคู่นี้แตกต่างในเรื่องความเข้มข้นของทีมเชียร์ทีมเยือนเฉือนมันๆโบรุสเซียดอร์ทมุนด์พบสตอร์มกราซยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเวลาตี 3มองมุมไหนเกมนี้สตอร์มกราซก็รอแพ้กลับออกมาสถานเดียวแต่ถามว่าจะแพ้แบบขาดลอยไหมส่วนตัวมองว่าไม่ถึงขนาดนั้นดอร์ทมุนด์ผลงานในตอนนี้ก็ไม่ได้ดีเดย์อะไรมากนักซึ่งก็เป็นผลมาจากที่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บยาวเป็นหางว่าวถึง 10 รายงานนี้เชียร์ทีมเยือนเน้นเกมรับแพ้ไม่มากแน่นอนริวพบยูเวนตุสยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเวลาตี 3เจ้าถิ่นช่วงหลังทำผลงานใช้ได้ทีเดียว 5 นัดหลังสุดทุกรายการไม่แพ้ให้ใครเลยเกมนี้เล่นในบ้านอีกทีมเยือนช่วงหลังฟอร์มฝืดๆอย่างดีที่นัดล่าสุดลงเตะในลีกแล้วคืนฟอร์มเก่งได้โดยรวมตัวนักเตะและฟอร์มการเล่นมองว่าริวยังดูเป็นรองด้วยเกรดบอลและประสบการณ์ที่น้อยกว่าทว่าเกมนี้พวกเขาได้เล่นในถิ่นน่าจะทำให้ฟาดฟันกับยูเวนตุสที่ช่วงหลังๆแกว่งๆได้แบบสนุกสูสีแน่นอนเชียร์เจ้าบ้านลุ้นชนะได้เลยเรอัลมาดริดพบเอซีมิลานยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเวลาตี 3เรอัลมาดริดได้เปรียบเยอะเลยหลังจากเกมลีกสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาถูกเลื่อนออกไปจึงได้พักเต็มอิ่มเลยทีเดียวขณะที่คู่แข่งอย่างเอซีมิลานเล่นนอกบ้านไม่ค่อยจะดีเมื่อพ่าย 2 ใน 3 แมตช์ที่ผ่านมาช่วงนี้คงต้านเจ้าพ่อแชมเปี้ยนลีกระดับราชันชุดขาวไม่ไหวสปอร์ติ้งลิสบอนพบแมนเชสเตอร์ซิตี้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเวลาตี 3แมนเชสเตอร์ซิตี้มีทิศทางของทีมที่ไม่ดีเลยก่อนหน้านี้แพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ในคาราบาวคัพ 2-1 ต่อด้วยเกมล่าสุดพ่ายบอร์นมัธ 2-1 แน่นอนว่าแมนซิตี้ตั้งเป้าจะแก้ไขในเกมต่อไปซึ่งปัจจุบันทีมเรือใบสีฟ้ารั้งอันดับ 3 ของตารางยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจากการลงสนาม 3 นัดชนะ 2 เสมอ 1 ยังไม่แพ้ทีมใดล่าตาข่ายได้รวม 9 ประตูเฉลี่ย 3 ประตูต่อเกมเก็บคลีนชีทได้ทั้งหมดไม่เสียสักประตูเดียวเป็นสโมสรที่มีประตูได้เสียดีที่สุดในทัวร์นาเมนต์เลยทีเดียวงานนี้ลุ้นเรือใบฟื้นฟอร์มโหดถ้าใครชอบก็ตามมาถ้าไม่ชอบก็สวนได้เลยครับอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ